บัตรเลยแล้วกันบ้านฟ้า วันนี้จะมีเกมครับอันนี้ไม่รู้ว่ะโอเค
อุ้ย
เฮ้ยขวานแดงเหรอ
ไม่ใช่ตัวสองขวานติดเลยกูรอช่วยละ สวัสดีครับน้องแพมมี่สวัสดีครับ ไอ้เหี้ยเอ้ยเจอกู พี่เอกช่วยได้ปะ
อยู่ข้างๆมึงนี่แหละ เอาไอ้เหี้ย
เอาแล้วมันไปคันทำไม
อุ้ยเพื่อนตัวถลาย
อุ้ยเฮ็ดเคคันกลับไปดิคันกลับไป
มันถลาย
ไล่ผมไม่ไล่
เพื่อนขับมาเข้าไม้เร็ว จริงมีเปิร์เก็บแต้มมาฮิวมันหน่อยดิ
ขวานน่าจะหมดแล้วพี่เอก
ไม่ได้ว่ะ ไอ้เหี้ยโอ้ไม่สัตว์เอ
แทงเหร้อแทงปะ
ย
เออ
สวย
มีหัวหมูด้วยเฮีย
ต้องฉีกแล้วครับ แม่ทึบ ไอเนี่ยทำเป็นเก่ง ทำเป็นเก่งนี่ไงมายืนมองกูจุก กูบอกแล้ว ในแพทย์ตีอย่างนี้เหรอโอเค
ไปช่วยให้
มายืนมองกูจุกไอ้เหี้ยแบบว่าจะล่อ killer ให้กูอ่ะกูวนไม้อยู่ ทำเป็นเก่ง
ใช่มีค่าปีที่แล้วแจกมงกุฎ
เรียบร้อยโดนเบา
ต้องบอกให้ผมก่อนอะ
ตีจะเข้าบอก ได้มึงมาถึงแล้วบอก ตีมันสนใจกูจะพังโรเทมมันเว้ยมึงต้องมาเว้ย
มาแล้วเนี่ยกำลังวิ่งลงไป ลงแล้วกูลงแล้ว ไม่ได้ไอ้เหี้ยมันกลับมาพี่เอก
โอเค ไปเลยไปเลยลงไปเลยพับไม้ไปเลยพับไม้ไปเลยดิมึงต้องพับไม้เลยตี มึงรอไว้เดี๋ยวกูบล็อกมัน ไปลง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 ไปล้
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ ยยังจะโดนอีก
งไปลงไปลงไป นะขึ้นมากูขึ้นมากูพร้อมกู
เฮ้ย
โอ้ย <laughs>
<laughs>
ปล่อยมันแล้วอย่างเงี้ยคือต้องปล่อยมันแล้วมัน กูอยู่ก่อนมีเซเลบ
แจกฟรีใช่ไหมปีที่แล้วมงกุฎไม่แจกฟรีครับต้องเล่นเอาเองต้องหาในเกมครับปีนี้ไม่รู้ครับ
ไม่บล็อกเพื่อนในบ้านฟ้าเดี๋ยวกูคิวไม่บล็อกเพื่อนก่อน
มันมาแล้ว
ไอ้เหี้ย
เอาแล้วพี่เอกฮิวเสร็จเฉยอะไรวะหน้า
มึงก็คิวชิกมา
โอ้ยแล้วจะฮิวทำไม ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้นั้นไอ้นี่ก็ไม่ปั่นนะไอ้หน่วยหาโทเทมเนี่ยไม่ปั่นนะ
โทเทมไฟมันอยู่ตรงเนี้ยตรงก้อนหินนะแก
ทีนี้มงกุฎต้องแย่งกันมาก็เหมือนปีที่แล้วครับปีที่แล้วก็นั่นแหละเกมก็แบบนี้แหละ
มันไม่ย้ายกูแกะ มึงกดพังโทเทมไฟมันทุกคน
ไม่รู้จะเอาไปทำเพื่ออะไรมงกุฎสุดท้ายก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีไม่ต้องใช้หรอกไม่ต้องเอาหรอกครับเดี๋ยวเถอะมันไม่ได้ใช้ครับผมยังไม่ได้ใช้เลยทุกวันนี้เคยผมใช้ปะล่ะ ประเด็นคือแม่งไม่สวยด้วยแหละ แต่อย่างอื่นมันสวยกว่า ผมก็เก็บไม่ครบนะปีที่แล้วอ่ะ
อย่าหันกลับมานะถ้าหันกลับมาไม่เสร็จครับถ้าแบ่งกลับมาเสร็จอ้าวไอเมียนึกว่าเมียจะพามา จงไล่จงไล่เอามา มันอยู่ใกล้ใช่ป่ะตี
อยู่ใกล้ต้องรอไปก่อนผมเจ็บ ไม่ได้แล้วมันมาหาผม
ลองวิ่งไป
เฮ้ยกูช่วยได้กูช่วยได้มั้ง
กูช่วยก่อนนะ เอาเร็ว ไปไอ้สัตว์คนละตาแตก
เฮ้ยเฮียไปย่อใส่เขาด้วยทัน
<laughs> ไอ้ตีมาอยู่กูดิ
อ้าวเจอเนี่ยเจอเนี่ย
ตีมาอยู่ดิ
เจอเนี่ยเจอเนี่ย มันตายแล้วนั้นอ่ะ เฮ้ย เจ๊ก
อะไรมันก็เล่นไม่ดี
มันเติมขวานมันเติมขวาน ไล่ผม
วันก่อนมั่นใจ
เฮ้ย อุ้ย วู้ฮู้ เฮียอะไรวะเราแล้วน่ะ ยัดแล้ว
วางไว้หน่อยไม่
วู้
ตื่นเหรอ
วู้ฮู้ โอ้โห ไอ้เหี้ยมันเดินแปลกๆว่ะไอ้เหี้ยไม่อยากวนมันเยอะเลย
หน่วยหาโทเทม อ๋อแล้วเมียกูไม่ปิดประตูวะ
ไม่เอาแล้วเดินตามไม่ทัน เฮ้ย ขวานหมดขวานหมด ยี่สเต็กยังไม่ครบ ประตูอยู่ไหนอะ
นี่ไงเพื่อน ไอ้เหี้ยไอ้เนี่ยจะตายไอ้เนี่ยกูวางไอ้เนี่ยก่อน
ประตูอยู่ไหน
อย่าพับนะ เอาอีกประตูอยู่ไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วทำไมกูไม่ได้เอ้าเฮ้ย แล้วทำไมกูไม่ได้ stack วะ
มันไล่เนียมันไล่เนีย
What ทำไมกูไม่ได้ stack วะ
มันล้มแน่เลยว่ะพี่เอกมันไม่เหลืออะไรเล่นแล้วนะตัวนั้นอะ มันมีมองว่ะไอ้เหี้ยมันมีมองว่ะ
เอองง เวล2นี่หว่าเราก็งงว่าไอ้เหี้ยทำไมเราไม่ได้ stack วะ จะครบแล้วสีเขียวเวล2ได้3 stack ไอ้เหี้ยแดก
ผมจะไม่ครบ
เดี๋ยวมึงไปพักมันอยู่ขวามือมึงเดี๋ยวกูไปเปิดประตูให้ประตูอยู่นี่นะซ้ายนะ
มันอยู่ไหนยังไม่รู้เลยมันอะ
ไอ้เหี้ยมันอยู่ตรงบ้านใหญ่มันตายแล้ว
เอาไม่ได้อย่าเพิ่งเนี่ยเฮ้ยจีบสองเนี่ยวิ่ง ไม่เนี่ยกูจะเอามึงขึ้นมาเองพี่เอก
ไม่
พี่เอก
เออ ตี
พี่เอกเอาขึ้นมาเร็ว เทมันไปก่อนเทมันไปก่อน
เอาไอ้กู
พี่เอกตายยัง
เนี่ย ตายแล้ว
เออสวยจุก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 
เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยอีนี่เปิดประตูออกไอ้เบนไอ้ควายไม่ต้องดู ช่วยทำไมวะหน้า
ไม่มันเอาอะไรเนี่ย
เอ้า โอ้โห
เหี้ยเนี่ยคนเหี้ยเลย
โอ้ช่วยมันทำไม
เฮ้ยกลับไปอันนี้ไม่ออกอันนี้ไม่ออกอันนี้ช่วยเราได้อันนี้ช่วยเราได้อันนี้ช่วยเราได้ อันนี้ช่วยเราได้อันนี้ช่วยเราได้ มันมาแล้วมาแล้วมาแล้วไอ้นี่ไอ้นี่เป็นไอ้นี่เป็น
ตี อันนี้ขั้นเอาดิตีมันขั้นเอาประตูให้มันแบกมาก่อนดิขั้นออกดิ
ไอ้นี่มาแล้วไอ้นี่มาแล้ว เออได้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  เอากูออกนะไอ้สัตว์กูออกนะ
เออ เฮ้ยอุ้มกู
เอา
<laughs> มึงขั้นออกมาเลยไอ้ที่มันอยู่ใกล้กูมันสามารถว่ามันช่วยกูได้เอามันแขวนเสาใกล้เงี้ยมันไปแขวนเสาหน้าประตูโอ้มึงคันออกไปเลยคันออกไปแล้วคันออกไว้
อันนี้มาแล้วอันนี้มาแล้วอันนี้มาแล้ว
อย่าให้มันเห็นอย่าให้มันเห็นนะเว้ย ข้ามไปตี ไอ้นี่จะบุกไอ้นี่จะบุกไอ้นี่จะบุกตีข้ามไปตี
อย่าให้มันเห็นก็เหี้ยนะ เออกูคานอยู่มันน่าจะอุ้มผมอะ
เฮ้ยโหเฮ้ย
อ้าวไอ้เหี้ยกูอุ้มกูดิอย่างเงี้ยเดี๋ยว
ตี ตีไป ตี
ไอ้เหี้ยมันอุ้มกูดิอย่างเงี้ยไอ้สัส
ตี
แต่กู เอ้าไอ้เหี้ยไม่แต่กูอะ
ไอ้เหี้ยตีไอ้ตีอย่ากดชิปดิออกแล้ว ไอ้เหี้ยมันก็กดชิปทำไมโลกเกินกูไม่ได้ออก โอ
ไม่ผม้ถือว่ามันจะยิวผมไงมันมายืนรอ เหี้ย เย็ดแม่คิดที่โคตรเหี้ยมันเพย์สี่พี่เอกเย็ดแม่แม่งไปเลยไอ้สัตว์